กินขนมปะ
หนูไปเอาอะไรมานะผ้ามันสกปรกนะ
<laughs> วันนี้มาเร็ว อืม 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 อืมอืม เอาอันไหนเอานี้ใช่ไหมคะนี่ นี่ไหมโอ้ ไปแล้วได้แล้ว ปิบกำลังกินของแสบเลยเป็นบ่กิบ หมาอ้วน ของข่อยพูดล่ะ ได้กินแล้วข่อยบ่สนไผดอก ตาหักบ่ พูดล่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่อ้วน แซ่บเป็นบ่สนป้าอ๋อยเลยแม่นบ่นี่ ปฏิเถอะโอ้โหเสียงหย่ำเพิ่นแหม โอ้ยเบิ่งเบิ่ง เออแซ่บบ่ แซ่บบ่นี่อ่ะ เอากิน ดูความอ้วนของเธอที่นอนของเธอเห็นนะ อ้วนคักขนาดเลยบักลาข่อยเอ้ย ปิ๊บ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 ไปก่อนนะ
ป้าโอ้ย
อ๋อดูดูดูเขากินเขากิน
ป้าโอ้ย รู้สึกติดคอ
คุณแม่ทำความสะอาดดีแล้วล่ะ
เขาดิบ
กินยังกินทาโร่บ่ โอ้โหหมาผอมกินทาโร่ครับ
หมาฝรั่งกินทาโร่
หมาฝรั่งหมาผอมอ่ะมึงเห็นปะทาโร่ทาโร่ของโปรดปริบเหรอครับ เอาป่ะอ่ะ แซ่บบ่ ไอ้เจ้าอ้วนเอ้ย ดื้อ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 
อันก็ไม่อันประกอบป้าอ๋อยซื้อมาให้นั่งมันสดสด
เจ๊
ไปเด้อเอาผักมาทุกอย่างเด้อไม่ต้องเอา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหลังเธอเบิ่งหลังเธอ
เบ้าอีกละเจ้าอัดวิดีโออยู่เลย
เอาอีกไหมล่ะปิ๊บ อีกไหมอ่ะ โอ้โห เจ้าอ้วนเอ้ย ปิ๊บ ดูความอ้วนของปิ๊บสิ อืม หล่อไหมล่ะ หล่อขนาดเลยหูก็สวย บักหลาไหม สั่งเหรอ มาหูตูบตัวนี่ เพิ่นง่วงแล้วเพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็ง่วงอ่ะแม่นแล้วล่ะเนี่ย ปิ๊บ ถ่ายวิดีโอหน่อยลูก สวัสดีครับผมชื่อปิ๊บครับ หมาอ้วน แห่งบ้าน ฟันโดนิก ยา